การคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์แปรรูปด้านการเกษตรระดับจังหวัดเชียงใหม่ สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินโครงการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลเป็นเกษตรอุตสาหกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรกรรมของเกษตรกรในพื้นที่ จากการร่วมคิด วิเคราะห์ และค้นหาแนวทางพัฒนา แก้ไขปัญหาความต้องการของเกษตรกรเอง เพื่อเชื่อมโยงในการจัดตั้งกลุ่มธุรกิจรายสินค้าเกษตร พร้อมทั้งพัฒนากลุ่มธุรกิจเกษตรเป็นเกษตรอุตสาหกรรม ซึ่งได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมเกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกรรายสินค้า ร่วมหารือในการวางแผนปฏิบัติงาน เพื่อยกระดับการพัฒนาเป็นเกษตรอุตสาหกรรม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2563 รวมแล้วจำนวน 16 กลุ่ม ในปี พ.ศ. 2563 นี้ สภาเกษตรแห่งชาติมีนโยบายให้สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ จัดประกวดผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ที่สภาเกษตรกรจังหวัดสนับสนุนจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าเกษตร และเกษตรอุตสาหกรรม และให้มีคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มาจากหน่วยงานภายนอกอย่างน้อยสองหน่วยงาน ซึ่งจากมติที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ 2/2563 วันที่ 10 เมษายน 2563 นั้น ได้มีมติคัดเลือกหน่วยงานภายนอกร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์รวม 7 ท่าน ดังนี้ 1. นายสมหมาย คำมาสาร ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 2. นายวิทยา นารตะ รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 3. นายสำราญ อรัญญี รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 4. เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ 5. อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ 6. สำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 และ 7 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์แปรรูปด้านการเกษตรระดับจังหวัด ในวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป วัตถุประสงค์ก็เพื่อ 1. สนับสนุนส่งเสริมและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์แปรรูป 2. สร้างความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์แปรรูปต่อตลาด และ 3. เพื่อแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรในท้องถิ่น โดยส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้น ซึ่งมีรายละเอียดและหลักเกณฑ์การคัดเลือกผลิตภัณฑ์แปรรูปดังนี้ 1. ลงทะเบียนส่งผลิตภัณฑ์แปรรูปตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 กรกฎาคม 2563 ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 2. คุณสมบัติของผู้ส่งผลิตภัณฑ์คัดเลือก เป็นเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกลุ่มองค์กรเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 2. เป็นเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่ได้ร่วมจัดทำแผนธุรกิจรายสินค้าเกษตร และ 3. เป็นเกษตรกรหรือกลุ่มองค์กรเกษตรกรที่ได้ดำเนินการเพิ่มมูลค่าผลผลิต หรือการดำเนินแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตเป็นเกษตรอุตสาหกรรม 3. ไม่จำกัดจำนวนผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรหรือกลุ่มองค์กรเกษตรกร และ 4. ผลิตภัณฑ์ที่ส่งคัดเลือกทุกชิ้นจะจัดแสดงไว้ให้คณะกรรมการตัดสินในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หลังจากเวลาดังกล่าวทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่จะคืนผลิตภัณฑ์ดังกล่าวให้แก่ผู้เข้าร่วมการคัดเลือก คณะกรรมการที่เข้าร่วมการตัดสินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ประกอบด้วย 1. นายสำราญอรัญญีรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ 2. นายสันติโยธาราชนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 3. นายปฐมชาติศรีเจริญจิตหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ และ 4. นายวีระเดชพรหมเสนนักวิชาการอุตสาหกรรมชำนาญการสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมการคัดเลือกผลิตภัณฑ์รวม 8 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปลาหมอไทยแบบครบวงจรส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปปลาโดยนายสุเทพปันทิวงศ์ 2. กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูปพืชผักปลอดสารพิษเมาซิโยนส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปบรรจุภัณฑ์รักโลกโดยนายภูวนิชสัทธาพุทธ 3. กลุ่มเกษตรชมพูพืชอาหารปลอดภัยครบวงจรส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปข้าวกล้องอินทรีย์และลำไยโดยว่าที่ร้อยโทบัญชาการพลชมชื่น 4. กลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่และเป็ดอารมณ์ดี ส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปไข่โดยนายไมตรีวงศ์เลิศ 5. กลุ่มเครือข่ายพลเมืองพัฒนาเกษตรสารพีส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปผักอินทรีย์และการแปรรูปเนื้อหมูโดยนายแก้วชัยชนะ 6. กลุ่มเกษตรกรทำไร่บ่อแก้ว ส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปสตรอเบอรี่ โดยนายวิทยา นารตะ 7. กลุ่มผู้ผลิตผลผลิตทางการเกษตรอำเภอฝางแม่อาย ส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปเห็ด โดยนายสุรินทร์อโน และ 8. ชุมชนพึ่งพาตนเองบ้านร้องวัวแดง ส่งผลิตภัณฑ์การแปรรูปข้าว โดยนายพีรวุฒิกิริยา เกณฑ์การให้คะแนนการประกวดผลิตภัณฑ์แบ่งเป็น 3 ลักษณะดังนี้ 1. ด้านผลิตภัณฑ์และความเข้มแข็งของชุมชน ประกอบด้วย ด้านการผลิต ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้านความเข้มแข็งของชุมชนรวม 40 คะแนน 2. ด้านการตลาดและความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ ประกอบด้วย ด้านการตลาดและด้านความเป็นมาของผลิตภัณฑ์รวม 30 คะแนน และ 3. ด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ เป็นการยอมรับมาตรฐานรวม 30 คะแนน ซึ่งได้ผู้ชนะการคัดเลือก 3 กลุ่มได้แก่ โล่รางวัลที่ 1 กลุ่มเกษตรกรทำไร่บ่อแก้ว ผลิตภัณฑ์แปรรูปน้ำสตรอเบอรี่ โล่รางวัลที่ 2 กลุ่มผู้เลี้ยงไก่ไข่และเป็ดอารมณ์ดี ผลิตภัณฑ์แปรรูปไข่เค็มสุขใจ และโล่รางวัลที่ 3 กลุ่มผู้เพาะเลี้ยงปลาหมอไทยแบบครบวงจร ผลิตภัณฑ์ปลาอบแห้ง รอยยิ้มเกษตรกรคือรอยยิ้มของเรา สภาเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่